สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน วันนี้จะมาทำงานลำของพี่เอนะครับ นี่นะครับผม DJI FPV นะครับผมมาบินเป็นเพื่อนพี่ประเด็จนะครับ อันนี้อยู่ในขั้นตอนการ ลิงก์นะครับ แล้วก็การปลดล็อก M Mode แล้วก็ตอนนี้มันติดปัญหานะครับ คือว่า ตัวแว่นไม่ยอม Connect กับแอปของ DJI Fly นะครับ ถ้ามันไม่ Connect มันก็จะไม่ คือจะบอกไง มันก็เล่นได้แต่มันจะบินได้แบบใกล้มากๆครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็น safety ของตัว ระบบของ DJI ครับ คือตรงนี้ต้องปลดล็อกให้ผ่าน แต่ตอนนี้มันติดปัญหา มันไม่ยอมปลดล็อกครับ มันลิงก์ข้อมูล 3 ตัวนี้ลิงก์ข้อมูลกันได้แล้ว แต่แว่น กับตัวลำไม่ยอมลิงก์ข้อมูลกับแอปนะครับ ซึ่ง DJI เขาเข้มงวดเรื่อง นี้มากนะครับ ถ้าเกิดว่าลิงก์กันไม่ได้จะไม่ยอมปลดล็อกนะครับ ก็คือ จะบินได้แค่ 20 เมตรอะซึ่งมันไม่ใช่โดรน FPV ครับ มันไม่ใช่โดรนซิ่งอะ เดี๋ยวผมต้องหา วิธีทำครับผม เดี๋ยวต้องหาวิธีปลดให้ได้ แต่ว่าลำของพี่ประเด็จนี่คือปลดได้เลยนะครับ แต่ลำพี่เอไม่รู้มีปัญหาที่ตัว Data Link หรือเปล่า เพราะว่า จริงมันต้อง Connect มือถือมันก็ไม่น่าจะยากนะครับ เข้าไป เชื่อมต่อกับมือถืออะ เดี๋ยวผมขอใช้เวลา คืนนี้ครับ เดี๋ยวคืนนี้นอนดึกหน่อย โอเคครับ เพราะจริงๆไม่สมควร Connect ยากขนาดนี้ เพราะว่า มัน control ทุกอย่างได้หมดแล้ว ตัวภาพกับตัว แว่นตัวรีโมท ผมลิงก์สั่งลิงก์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปลดล็อก M Mode ทำ stick ทำเรื่องปลดล็อกการ flip ทำไว้หมดแล้ว แต่ว่า มันไม่ยอม connect กับมือถือ มันก็เลย ไม่ยอมให้เราบินนะครับ ให้บินแหละ แต่ให้บินในระยะที่น่าเกลียดมากครับ คือเหมือนแบบเด็กเล่นน่ะ บินอยู่ 10 เมตรอย่างเงี้ย ความสูงกับระยะทางมันไม่ใช่โดรน racing ไงครับ บินไปเกินมันก็จะเบรกไง เพราะมันถูกกำหนดระยะไว้แค่นั้น มันไม่ยอม connect กับแอป มันขึ้นว่ายังไม่สามารถ connect ได้ ทั้งที่ผมเสียบ Data Link ไปแล้ว แต่สาย Data Link ชาร์จไฟได้นะ ไฟเข้า แต่ ก็ไม่แน่ใจครับ เพราะว่าเสียบไปแล้วจะส่งผ่านข้อมูลแล้วมันไม่ผ่าน เดี๋ยวอาจจะลองใช้วิธี ลิงก์กับ โน้ตบุ๊กแทนนะครับ เดี๋ยวคงจะลองวิธีลิงก์กับโน้ตบุ๊กแล้วก็ถ้าผ่านก็คือจบ ก็พรุ่งนี้ก็บินได้เลยครับ โอเคพี่เอรอหน่อยนะพี่นะ ผมทุกอย่างผมแต่งเซตไว้ให้หมดแล้วนี่ครับ ตัวไฟก็เซตให้เป็นแบบวิ่งนะครับ ตามเจ้าของ ชอบความเท่นะครับผม โทนไฟก็เลือกโทนสีม่วงสว่างนะครับ ได้ครับ ตอนนี้ภาพมันมาแล้วในแว่นน่ะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ภาพในแว่นมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมลุยให้พี่ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับ ถ้าเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้ test บินให้เลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ส่งความคืบหน้าเท่านี้ก่อนครับพี่เอ